แม่วันนี้กับข้าวเย็นทำอะไรบ้าง
จ๊ะ อ๋อวันนี้แม่จะทำปลาร้าบองอ่ะลูกแล้วก็ไก่ย่างเป็นไก่บ้านย่างนะ
โอ้น่ากินจังอ่ะ
น่ากินสิแต่หนูก็ต้องไปเก็บผักไปเก็บผักโขมนะ
อ๋อผักขมเหรอ
ผักโขม
ผักโขม
สระโอขอไข่มอ
หมา
หมาถ้าภาษาอีสานผักหม ผักโขมน้อย หนูต้องไปเก็บนะไปเก็บผักโขมเพราะว่ามันมีประโยชน์นะมีคุณค่าทางอาหาร
จ้า เหรอ
ใช่มีเบต้าแคโรทีนสารต้านอนุมูลอิสระให้หนูไปเก็บนะกินแล้วจะได้แข็งแรงเหมือนกับการ์ตูนเมื่อก่อนป๊อปอายเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บกล้ามอย่างเงี้ยเห็นไหม
เคย
<laughs> นั่นแหละให้หนูไปเก็บ
ป๊อปอาย
ให้หนูมาเก็บแล้วก็มาก่อไฟนะลูกนะ
แม่หนูก่อไฟก่อนนะ
อาจ้าได้เลยหนูจะก่อไฟก่อนที่จะไปเก็บเหรอ
ค่ะ
ก่อเลยเดี๋ยวแม่จะปลูก
ท่านผู้ชมคะไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะใส่แค่ขันเดียวค่ะ
ไปเก็บผักเลยอย่าลืมตะกร้านะลูก
ท่านผู้ชมคะผักโขมที่สวนหนูมีอยู่2ชนิดนะคะคือผักโขมบ้านค่ะจะใบเล็กๆค่ะแล้วก็ผักโขมจีนค่ะใบใหญ่ๆผักโขมนี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเพราะว่าเม็ดมันเนี่ย พอแก่แล้วก็จะร่วงออกเลยค่ะ เราไม่ต้องปลูกไม่ต้องดูแลรักษาเลยนะคะ พอฝนตกมามันก็เกิดขึ้นเองค่ะ
น้ำเพชรนี่เอาเกลือด้วยลูก ใส่เกลือด้วยนิดนึง
จ้ะ
ผักจะได้อร่อย เติมเกลือด้วยนะลูกนะ
จ้า
ผักจะได้อร่อย โอ้ยน่า กินจัง ผักโขมเหรอ
ใช่
ใส่รากด้วยลูกอร่อยอย่างนั้นแหละ เก็บที่มีรากด้วยใช่ไหม
ใช่ต้นเล็กๆก็เก็บราก
เหมือนแม่ส่ง ใช่ใช่ใช่ มันจะ
ต้นโตๆก็เก็บ
ดูมีสีสัน ต้นโตๆก็หักใช่ไหม
ใช่หักยอดมันมา
อ๋อ
แม่แล้วสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไร
ก็สารต้านมะเร็งนั่นแหละ
หรอ ผมไม่เคยรู้มาก่อน
ง่ายๆไม่รู้สิต้องไปอ่านนะ เดี๋ยวแม่ถือให้ก็ได้แม่จะช่วย แต่ทีหลังหนูต้องถือเองนะ
จ้า
แม่ช่วยก่อน ระวังร้อนนะลูก
อืม
เดี๋ยวค่อยยกหม้อก็ได้ เดี๋ยวแม่ยกให้ เก่งมาก
อุ๊ยแม่น่ากินจังเลย
ฝีมือหนูน่ากินจริงๆด้วย
หอมอ่ะ
หอม หอม น่าอร่อยเนาะ
วันนี้ข้ามไปหน่อยนะคะแต่ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
ขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปกินข้าวค่ะ น้ำเพชรเก่งมากเลยลูก กินข้าวก่อน